เอาล่ะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาพักส่วนคนหนุ่มในคริสตจักรโนนสมบูรณ์เนาะก็ได้พากันมาออกงานรวมแล้วก็มาทางส่วนเอิมมาทางอันน่ะ อ้อมข้างโบสถ์เนาะอันอยู่ อยู่แคมป์โบสถ์เนาะเพราะว่าตอนหน้าโบสถ์มันหกลายนี่มันมีหญ้าลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้ พากันมาอนามัยดนเนาะ เพราะว่าอนาอนามัยอยู่แต่ว่ามันฝนตกในช่วงปีนี้มันตั้งมีหญ้าลายแบบนี้แหละ อยู่สวนอยู่ให้ก็คือกันเนาะ อันนี้เนาะอันนี้ผักสวนคุณนุ่มเฮาโอ้ขอบขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ สละเวลาโอกาสแล้วก็มาร่วมใจร่วมงานร่วมมือกันมา ถวายเหือแหงกันเนาะมาอนามัย โบสถ์เฮาเนาะอันนี้คือโบสถ์เฮาเนาะอันนี้นะ <coughs> นี่ยังมีหลายภารกิจเฮายังหลายเนาะเฮาจะเฮ็ดมื้อนี้ นี่ <coughs> นั่นก็ฝากให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อเนาะอธิษฐานเพื่อกิจจักรของพวกเฮาแล้วก็อธิษฐานเพื่อคนหนุ่ม ทุกคนในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนด้วยกันเนาะ ถ้าผู้ใดที่เห็นแล้วเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ทุกคนที่จะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดอันนะกดกระดิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ มีอย่างที่ผิดพลาดขอให้พี่น้องจะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเนาะ เพื่อเป็นอะไรแล้วเราจะแก้ไขใหม่เนาะ <laughs> อันนี้เราทางสำหรับ แล้วเราจะให้พี่น้องทุกคนเบิ่งกันนะ ในโบสถ์ของเราอันนี้จะเป็นเฮือนครัวของโบสถ์เนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้เป็นห้องน้ำมีสองห้อง อยู่นอกนี่แล้วก็อันนี้ เป็นห้องครัวของโบสถ์เนาะพี่น้องนี่อันนี้กับคุณ อันนี้ก็เป็นผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวล่อกำลังกวดนะห้องครัวโบสถ์เนาะโอ้เปื้อนลายพี่น้อง อันนี้เป็นห้องนมัสการเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้เป็นลำโพง อันนี้คือห้องนมัสการของพวกเราเนาะ นี่ <coughs> อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องที่สำหรับอยู่ในเนาะ อยู่ในโบสถ์ แล้วก็โบสถ์ของเรามันจะมีสี่ห้องนะทั้งหมด มีห้องนอนสี่ห้อง เออห้องนอนสามห้องแล้วก็อีกห้องหนึงเป็นห้องเก็บเครื่องเนาะอันนี้มันก็มีห้องน้ำเนาะพี่น้องอยู่ในห้องนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ อยู่ในโบสถ์เรามันจะมีสี่ห้อง อันนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นห้องนอนคือกัน อันนี้เป็นเครื่องเสียงของพวกเราเนาะพี่น้อง นั่น คือห้องนมัสการนี่เป็นที่นั่งของศิษยาภิบาลอาจารย์ แล้วก็ส่วน <coughs> ห้องเก็บของในโบสถ์เนาะพี่น้อง ห้องนี้มันจะเป็นห้องเก็บของในโบสถ์ เราจะพาชมบรรยากาศของในโบสถ์เราเลยเนาะ นี่ อันนี้คือ แล้วก็ ส่วนอันนี้เป็นห้องสอนหลานน้อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราเอารถตอกๆมาเนาะพานะคนหนุ่มมา อนามัยโบสถ์อันนี้คือห้องสอนหลานน้อย นี่มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะของห้องสอนหลานน้อย แล้วก็อันนี้เป็นโอ่งน้ำที่เราฮับบัพติศมาแต่เรายังบ่ทัน ปูกะโลเนาะพี่น้องอันนี้ นี่ภารกิจของเรายังหลายเนาะมัน คุณ <coughs> มันหกลายเราจะได้เฮ็ดมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เราจะได้พากันอนามัยเนาะพี่น้อง นี่ <coughs> อ้อมข้างโบสถ์ของพวกเรามันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันมีเดินกว้างอยู่เนาะพี่น้อง ในโบสถ์เฮามันมีอันนะ มันจะมีต้นกล้วยด้วยเนาะพี่น้องมีต้นกล้วยด้วยแล้วก็ต้นบี้กระทิงเนาะสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยมีพยาธิเนาะก็สามารถเอามา เอามาต้มได้เนาะมาต้มกินเนาะบี้กระทิงนี่มันคมเนาะ เพราะมันจะดีพยาธิอะไรเป็นโรคเบาหวานเบาหวานก็ เนี่ยอันนี้เป็นอันนี้เนาะอันนี้มันจะมีต้นหมักรุ่งเนาะพี่น้อง อันนี้มีต้นหมักรุ่งเนาะ เออหมักรุ่งเลยพี่น้อง นี่มันต้นหมักรุ่งเนาะพี่น้องแต่นี่ต้นกล้วยเขาก็มีกล้วยแล้วเนาะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นกล้วยบ่ นี่กล้วยมีแล้ว โอเคเนาะพี่น้องถ้าเป็นจังไดเราจะชมพาพี่น้อง ชมบรรยากาศใหม่เนาะ นี่ ทุกคนมีหัวมือหัวไม้หัวมือกันหลายเนาะพี่น้อง หนึ่งใจเดียวกันเนาะ <coughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะ พัก เอาละเนาะพี่น้องตอนนี้เราเฮ็ดภารกิจเรามัน เรากำลังทางอยู่นี่มันเห็นแมงแมงจงอุ่นเนาะพี่น้องเนาะแมงจงอุ่นอยู่นี่เลย เห็นบ่ตัวสีเหลืองๆมันบินไปบินมานี่ นี่นี่นี่ น้อยๆมันบินไปบินมานี่จงอุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> มันเต้นเนาะมันมีเต้นโอ้ย <laughs> นี่นี่นี่แต่บ่เห็นโอ้ยห้างมันอยู่ไสเนาะนี่เห็นบ่ มันบินไปบินมาเนาะโอ้แต่เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะดีที่พระเจ้าคุ้มครองรักษาเฮาเนาะมันก็บ่ตอดบ่บ่ บ่กัดเฮาหยังเลยเนาะ เนาะต่อไปนี้เราจะเริ่มภารกิจเฮาต่อเนาะ เราจะเริ่มถ่ายแต่แต่พุ่นมาเนาะโอเคเนาะมานี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮามาเด้อ นิ้วสุแม่แม่ถ่ายสุ
โอ้เรื่องมันนักแคทมันกันนี่นะ
โอ้อันนี้มีเล็กตะปู พอได้
เอามันมีลิกตะปูมีไหม ทางไว้ได้ไหม
โอเคเนาะพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เรากระทาง อะไรสำเร็จแล้วแต่ว่าเราจะบ่ทายหมดละแต่พอสำนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนเนาะ ได้ทัด เอาเลย เออหมดหมดหมดกัดเนาะ